สิ่งที่สำคัญนี่นะครับตะเกียงนะครับมีลักษณะหนึ่งคือไม่มีอันไหนเหมือนกันเลยแม้แต่อันเดียวนะครับตะเกียงดินนะครับไม่มีตะเกียงอันไหนเลยที่จะมีลักษณะเหมือนกันเลยแม้แต่อันเดียวนะครับโบสถ์เราเนี่ยก็มีอัน A อันนานะครับก็ไม่เหมือนกันนะครับสองคนนี้อัน A อันนาก็ไม่เหมือนกันไม่มีตะเกียงอันไหนเหมือนกันเลยแม้แต่อันเดียวพี่น้องเอเมนไหมครับเพราะทุกอย่างตะเกียงสมัยก่อนใช้วิธีการ handmade ทั้งสิ้นรูปร่างลักษณะนะครับอาจจะใกล้เคียงแต่ไม่มีอะไรเหมือนกันเลยเปรียบเสมือนกับคริสตจักรที่ไม่มีคริสตจักรไหนเหมือนกันเลยแม้แต่อันเดียว แต่ที่สำคัญคริสตจักรจำเป็นจะต้องส่องสว่างได้ พี่น้องเข้าใจไหมครับคริสตจักรไม่มีใครเหมือนกันเลยโบสถ์นั้นกับโบสถ์นี้ก็เปรียบเทียบกันไม่ได้เพราะว่ามันไม่เหมือนกันพี่น้องเอเมนไหมครับเพราะฉะนั้นนะครับถ้าท่านจะหาโบสถ์ที่ perfect นะครับพูดตรงๆนะครับไม่มี แต่ถ้าท่านต้องการหาโบสถ์ที่จริงใจโบสถ์ที่รักพระเจ้าคนติดตามพระเยซูจริงๆนะมี พี่น้องเอเมนไหมครับแต่ท่านจะหาที่มัน perfect นี่นะครับทำไมท่านถึงเห็นความข้อตำหนิที่ตรงนั้นรู้ไหมฮะก็พระเจ้าส่งท่านไปเติมเต็มไงท่านถึงมีประโยชน์ที่โบสถ์นั่นไง พี่น้องเอเมนไหมครับแต่ละโบสถ์ก็จะมีบุคลิกนะครับหมายความว่าเราไม่สามารถก๊อปปี้พันธกิจของที่อื่นได้บางคนมาบอกว่าทำไมโบสถ์อาจารย์นมัสการทีหลังเทศนาก่อนผมจะไปรู้เหรอ ก็ไม่เหมือนกันนะท่านจะไปเดือดร้อนเลยนมัสการก่อนหลังพบพระเจ้าก็พอ เนว่าจริงไหมผิดหลักการ นะครับโบสถ์มันไม่เหมือนกันจ้านะครับ เห็นไหมครับและอย่างหนึ่งนะครับเวลาย้ายตะเกียงนะครับจำเป็นต้องใช้มือถือไปเท่านั้นแบบว่าเวลาที่พระเจ้าจะย้ายท่านไปที่ไหนนะครับแสงสว่างท่านไปที่ไหนนะมันจำเป็นต้องมีพระหัตถ์ของพระเจ้าพาท่านไปพี่น้องเอเมนไหมครับนะครับในทุกเมืองใหญ่ของเมืองอาณาจักรโรมันนะครับจะมีสถานที่ข้างๆเขาเรียกบูเลเทริออนนะครับเป็นสถานที่แห่งการให้คำปรึกษาผู้นำชุมชนคนมีตำแหน่งสูงทั้งหมดนะครับจะมารวมตัวกันพูดคุยกันเรื่องภาษีกฎหมายนโยบายต่างๆนะครับการทำอย่างนี้นะครับเป็นการเลียนแบบลักษณะที่เขาเรียกว่าเอ็กเคลเซียหรือเป็นคริสตจักรนั่นเองคริสตจักรคือกลุ่มคนสำคัญที่ถูกเรียกออกมานอกเมืองในสถานที่สำคัญและปรึกษากันเรื่องนโยบายต่างๆของโลกที่เขาในเมืองที่เขามีการครอบครองอยู่นะครับ หมายว่าไงครับสิ่งเหล่านี้นะครับเป็นเรื่องสำคัญเพราะว่าเราเป็นคริสตจักรเราเป็นกลุ่มคนสำคัญที่จะมีการกำหนดทิศทางของเมืองไทยทิศทางต่างๆที่เป็นฝ่ายวิญญาณนะครับ christian ในคริสตจักรเป็นจุดสำคัญ เนอะเอเมนไหมครับในพระคัมภีร์บอกนะครับใน1ทิโมธีบทที่4ข้อที่1บอกว่าพระวิญญาณตรัสไว้อย่างชัดแจ้งจะมีบางคนทิ้งความเชื่อไปเชื่อวิญญาณที่ล่อลวงและฟังคำสอนของปีศาจนะครับคำว่าชัดแจ้งนะครับใช้คำว่าเรทอสแปลว่าพระวิญญาณทรงตรัสอย่างชัดแจ้งไม่มีข้อผิดพลาดไม่มีข้อสงสัยไม่มีพื้นที่เหลือให้สงสัยเลยบอกว่าจะมีคนบางคนหลงไปคริสตจักรที่พระเยซูรักขนาดนี้นะครับก็จะมีโอกาสหลงไปแน่นอนนะครับพระเยซูเนี่ยบอกพระวิญญาณบอกชัดเจนเลยว่าตอนพระเยซูจะกลับมานะครับวิญญาณร้ายนะครับวิญญาณศัตรูเนี่ยจะแผงฤทธิ์ไปทั่วโลกพาให้คนมากมายหลงไปและก่อปัญหาจำนวนนับไม่ถ้วนขึ้นมานะครับเราเป็นคนที่อาศัยอยู่ในยุคสุดท้ายในโลกนี้นะครับเราจำเป็นต้องไม่เป็นเหยื่อของศัตรูและสามารถมีชีวิตที่มีชัยชนะได้นะครับในพระธรรมวิวรณ์บทที่1ข้อที่10นะครับได้พูดต่อบอกว่าพระวิญญาณทรงโปรดนำนะครับแล้วได้พูดถึงลักษณะหนึ่งในการเป็นที่ปรึกษาทำไมพระเยซูถึงเป็นที่ปรึกษาที่ดีที่สุดได้นะครับ ผมขอไปข้อ 12 ครับ1ข้อ 12 บอกว่าข้าพเจ้าเหลียวหลังมาเห็นพระสุรเสียงซึ่งตรัสกับยอห์นนั้นนะครับพี่น้องนึกจริงๆนะครับพระยอห์นเนี่ยเคยเจอพระเยซูก่อนตอนที่พระเยซูยังไม่จำแลงพระกายแต่เมื่อยอห์นหันกลับมานี่นะครับพอได้ยินเสียงนะเขาจำเสียงพระเยซูได้นี่คือเสียงของผู้เลี้ยงของเขาสิ่งที่สำคัญนะครับพอหันมาเนี่ยเขาเห็นพระเยซู เป็นเหมือนบุตรของมนุษย์ หมายว่าไงครับพระเยซูเนี่ยมีพระสิริที่จำไม่ได้เสียงเนี่ยใช่แน่ๆแต่หน้าตานี่นะครับพระองค์เปลี่ยนไปอย่างมากนะครับพระองค์มีสง่าราศีมากๆต่อหน้ายอห์นในรูปแบบที่เขาไม่เคยเห็น แล้วก็เป็นสถานะที่รับการยกขึ้น พี่น้องฟังดีนะครับสถานะปัจจุบันท่านเนี่ยครับที่ท่านสัตย์ซื่อไปประกาศข่าวประเสริฐที่ท่านสัตย์ซื่อมาคริสตจักรที่ท่านสัตย์ซื่อทำพันธกิจของพระองค์ทำเห็นแก่นามพระเยซูนะครับไปโรงแรมทิปก็ทิปให้ก็บอกขอบคุณพระเจ้าอวยพรท่านทำสิ่งต่างเพื่อพระเยซูนี่นะครับท่านกำลังสะสมสง่าราศีและพระสิริของพระเจ้าที่ไม่เหมือนกับที่ท่านเห็นปัจจุบันเลยแม้แต่นิดเดียว วันสุดท้ายนี่นะครับบางคนบอกฉีโดแล้วก็เปลี่ยนว้า นะครับแล้วท่านก็แบบ ออร่าแสงพุ่งออกมาพุ่งพุ่งพุ่งตัวแตกนะฮะแล้วก็พุ่ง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 โอ้กลายเป็นตัวทองทองนี่นะฮะมีออร่ามานี่นะครับทำไมฮะนี่คือความจริงเพราะยอห์นนี่นะครับได้พบพระเยซูที่มีลักษณะเหมือนบุตรมนุษย์แล้วก็มีสง่าราศีเกินความเข้าใจพี่น้องถ้าท่านไม่เข้าใจเรื่องนี้นะครับท่านจะไม่มีกำลังใจจะทำอะไรดีๆเพื่อพระเจ้า ที่แกมานั่งอัพไวเพสตลอดทุกวันนี้นะครับพี่น้องรู้ไหมครับว่าสัตย์ซื่อไปเรื่อยๆนะครับวันนึงนะแกมาจะตัวแตก ชูโด นะฮะแล้วก็เสื้อผ้าแตกกระจายกลายเป็นชุดทองคำแล้วก็แบบมีสง่าราศีขึ้นมานะครับแล้วก็อาจจะมีมงกุฎนะครับมงลง3 4 5 อันนี้นะครับแล้วก็ เป็นอะไรสักอย่างอะแต่พอบอกสวัสดีค่ะทุกคนอ๋อแกมมา นี่นะครับพี่น้องเข้าใจไหมฮะหรือว่าท่านเองนะครับวันหนึ่งพี่น้องนี่คือความจริงวันหนึ่งนะครับท่านจะเปลี่ยนไปนะครับแล้วในพระธรรมวิวรณ์นะครับคำว่าวิวรณ์เนี่ยมาจากคำว่าอโปคาลุพิสที่แปลว่าการเปิดออกความเข้าใจให้ท่านเห็น เมื่อท่านเข้าใจลักษณะแบบนี้นะครับว่าวันหนึ่งนะครับท่านจะเปลี่ยนรูปร่างลักษณะท่านไปในลักษณะที่จำไม่ได้เนี่ยท่านเลยมีกำลังใจในการปฏิบัติรับใช้พระเจ้ามากขึ้นเอเมนไหมครับ นะครับและสิ่งที่สำคัญนะครับท่ามกลางคันประทีปทั้ง7นั้นในข้อ13มีผู้หนึ่งเหมือนบุตรมนุษย์ทรงฉลองพระองค์กลอมพระบาทฟังนี้ดีนะครับและทรงคาดผ้ารัดประคตกองคำที่พระอุระสิ่งที่สำคัญก็คือว่าการแต่งกายของพระเยซูนี้นะครับมีลักษณะ ที่เป็นปุโรหิต ตอนที่พระเยซูอยู่ท่ามกลางคริสตจักรนะครับตอนนี้นี่นะครับพระเยซูทำหน้าที่เป็นปุโรหิตให้ท่านอยู่ถ้าท่านไปอ่านในพระธรรมอพยพบทที่28นะครับท่านน่ะจะเห็นสิ่งหนึ่งก็คือว่าการแต่งกายลักษณะนี้เป็นการแต่งกายในลักษณะของการเป็นปุโรหิต ปุโรหิตจะใส่เสื้อยาวกลอมถึงบ่าตัวเองเลยนะครับนี่เป็นการแต่งกายของปุโรหิตทำหน้าที่อะไรครับถวายเครื่องบูชาลบบาปให้กับประชากรของพระองค์ พระองค์อธิษฐานทูลขอเผื่อท่านอยู่ บางทีท่านจะไม่มีใครฐานทูลขอท่านมีปัญหาเรื่องเศรษฐกิจนะครับพระเยซู fasting 3 วันเผื่อเรื่องท่าน ญาติพี่น้องท่านป่วยพระเยซู fasting เผื่อเรื่องท่านตอนพี่ขิงกำลังเจอปัญหาบางอย่างนะมันวุ่นวายจะไม่รู้จะแก้ยังไงพี่น้องรู้ไหมครับว่ามีคนคนหนึ่งอยู่ข้างๆเธอ พระเยซูนั้นเป็นปุโรหิตนะครับพระองค์ฆ่าวัว นะครับมันจะไม่ต้องถวายนะครับเป็นภาพเหมือนพระองค์นะครับปฏิบัติพระเจ้าแล้ววิงวอนบอกช่วยขิงลูกของเราด้วยพระองค์ขอพระองค์เมตตาก็ผ่านเรื่องนี้ไปมันจะไปตรงนี้ไปตรงนี้มาผมเมตตา นะฮะ พระองค์กำลังวิงวอนเผื่อท่านอยู่เพราะการแต่งกายของพระเยซูตอนนี้อยู่ท่ามกลางคันพระที่พระองค์เป็นปุโรหิตแต่พระเยซูกลับมาในยุคสุดท้ายพระองค์กลับมาในรูปร่างหน้าตายังไงครับพระองค์ฉลองใส่ชุดสีแดงใช่ไหมครับแล้วพระองค์ก็มีดาบที่ปากของพระองค์พระองค์กลับมาในยุคสุดท้ายพระองค์มาเพื่อพิพากษาแต่ตอนนี้พระเยซูทำหน้าที่ปุโรหิตเป็นคนกลางแทนท่านอยู่ ปุโรหิตที่เข้าใจความอ่อนแอของท่าน โดดเดี่ยวเดียวดาย ไม่มีใครพระองค์เข้าใจ เมื่อไรคนนั้นจะมา เข้าไปในห้องน้ำ สายฝนโปรยปลาย ฝักบัวเบอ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  ท่านเข้าไปนะครับเริ่มบทเพลง โดดเดี่ยวเดียวดาย อยากมีคู่เหลือเกิน ส่งใครมาก็ได้ขอให้เป็นผู้ชาย พระองค์เข้าใจ พระองค์รู้ดีว่าท่านโดดเดี่ยวเดียวพระองค์เข้าใจปัญหาของท่าน พี่น้องเอเมนไหมครับหนี้สินท่านอยู่พระองค์อยู่ข้างๆท่านอธิษฐานเผื่อท่านช่วยท่านอยู่ ไม่ได้อยู่คนเดียวเอเมนไหมครับ พระองค์เข้าใจนะครับเพราะว่าพระองค์นะครับทำหน้าที่เป็นมหาปุโรหิตอยู่นะครับพระเยซูนะครับปรากฏต่อยอห์นในลักษณะที่เป็นอภิมหาปุโรหิตนะครับพระองค์ไม่ได้ถือดาบพระองค์ไม่ได้เป็นผู้พิพากษาในวันนั้นพระองค์เป็นผู้ช่วยท่านอยู่พี่น้องเอเมนไหมครับพระองค์รักท่านรักคริสตจักรท่านท่านคือรถแต่งของพระองค์นะครับพระองค์อธิษฐานเผื่อท่านอยู่ท่ามกลางท่านช่วยเหลือท่านพี่น้องเอเมนไหมครับ แต่สิ่งที่สำคัญก็คือว่าทำไมพระองค์ถึงช่วยท่านได้ ทำไมพระองค์ถึงเข้าใจว่าอธิษฐานเผื่อท่านเรื่องอะไรนะครับผมอยากให้คำสามคำที่นี่นะครับรวบจากครั้งที่แล้วคำแรกคือว่าพระองค์ดำเนินอยู่ท่ามกลางท่านคำว่าเดินมาจากคำว่า peripateo แปลว่าเดินไปรอบๆเดินเป็นวงกลมเดินเป็นนิสัยเดินจนชินเดินจนเข้าใจว่าแถบบางนาคอมเพล็กซ์เป็นยังไงมีร้านขายชานมไข่มุกตรงนี้ตรงนี้นะท่านมาโบสถ์ที่นี่จนชินท่านเดินจนชินท่านคุ้นชินกับที่ต่างๆรอบๆที่ตรงนี้นะครับสิ่งที่สำคัญนะครับต่อมานะครับพระคัมภีร์ใช้คำว่าพระองค์อยู่ที่จุดศูนย์กลางด้วยในภาษาเดิมใช้คำว่าเมซอสนี่แปลว่าอยู่ที่จุดตรงกลางอยู่ที่จุดศูนย์กลางของคริสตจักรเข้าใจรายละเอียดทุกอย่างของคริสตจักรทั้งหมดเหมือนวันนี้นะครับถ้าพี่น้องมาเข้าไปในห้องน้ำอยู่แล้วนะครับเข้ามาที่โบสถ์นะครับท่านจะเห็นป้ายหนึ่งบอกว่า กรุณาอย่าถ้าทิ้งทิชชู่ท่อจะตันทันทีพระเจ้าเห็นนะครับ บางคนก็อาจจะไม่เข้าใจทำไมต้องใช้คำอย่างนี้นะครับแต่คนที่อยู่ในการประชุมคนที่อยู่ในกลางคริสตจักรคนที่เข้ามาไม่ได้อยู่อาจจะเป็นสมาชิกและเป็นทีมงานนี่ครับจะเข้าใจว่าทำไมมันถึงมีเรื่องนี้นะครับแล้วตอนนี้ไอ้ตัวเสียงอัดเสียงก็มาแล้ว นะที่จะอัดเสียงในห้องน้ำติ้งตงติ้งตง ขอโทษที่ขัดความสุขของท่าน มีเรื่องสำคัญจะต้องแจ้งให้ท่านทราบว่าถ้าท่านทิ้งทิชชู่ลงไปในโถส้วมอันนี้จะเกิดการอุดตันขึ้นมาได้ ติ้งต่องติ้งต่องนะฮะก็จะเข้าใจว่าเกิดเลยอ๋อเพราะท่อในตึกเนี่ยเป็นท่อนะครับแล้วมันใส่ทิชชู่ไปมันจะมีนั่นแล้วถามว่าใครมันจะไปรู้เรื่องพวกนี้ได้จริงไหมฮะแล้วทำไมต้องเขียนทิชชู่ตันใครจะมันจะไปรู้ลึกขนาดไหนนอกจากคนที่อยู่ศูนย์กลางของคริสตจักรนอกจากคนที่เข้าประชุมและรู้ปัญหาบางอย่างที่มันเกิดขึ้น พี่น้องว่าจริงไหมใครมันจะรู้อยู่ดีเป็นผู้มาเยี่ยมเยียนที่โบสถ์จะรู้เหรอฮะ ไม่รู้เหรอฮะ มันต้องเป็นคนที่อยู่ศูนย์กลางคริสตจักรถึงจะรู้ว่าทำไมบางคนก็ถามว่าทำไมต้องทำ Flaming Night อาจารย์จะทำรอบอะไรมากมายก็ท่านไม่เข้าใจทีมงานมันเยอะดูดิบางคนในวันนี้เจมานั่งเหรอสวัสดีครับผมถวายทรัพย์แล้วก็ไปยืนร้องอยู่ตรงเนี้ย แล้วทำไงทำท่านี้ ผมก็ไม่รู้ว่าเอานิ้วชี้หูมันจะช่วยอะไรผมเห็นเจมทำ แล้วก็เห็นหลุยทำท่าเนี้ย ตอนหลุยร้องเพลงก็ อะไรอย่างเงี้ยนะฮะผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะว่าแต่ผมก็รู้ว่าเลียนแบบกันนี่นะฮะแต่ประเด็นก็คือว่าพี่น้องเข้าใจไหมฮะว่าแบบทำไมผมถึงสังเกตเพราะผมอยู่ศูนย์กลางของคริสตจักรผมเนี่ยเข้าประชุมตลอดผมรู้จักทีมงานผมดีผมรู้ว่าคนนี้ตอนหลุยร้องเพลงพิเศษก็ทำท่านี้ตอนเจมไปร้องเพลงประสานก็ทำท่านี้ท่านิ้วแยงหูนี่นะครับอะไรอย่างนี้นะครับแบบว่าไงแล้วใครจะรู้อ่ะยกเว้นคนที่อยู่ในคริสตจักรอย่างลึกซึ้งอยู่ในศูนย์กลางของคริสตจักรพี่น้องเอเมนไหมครับแบบว่าไงพระเยซูนะครับนอกจากเดินวนรอบๆนะครับรู้ทุกเรื่องนะครับล่าสุดเนี่ยผมไปชั้น2นี่นะครับผมเห็นพื้นกาวยางนี่นะครับแล้วผมก็เห็นมันมีคราบดำๆอยู่ผมไม่รู้มีใครสนใจหรือเปล่าแต่ผมสนฮะ เมื่อวานเนี่ยตอนผมไม่ได้ผมก็ลองดูมันเป็นคราบอะไรมันทำไมมันขัดไม่ออกเลยนะครับผมก็เลยเอาคัตเตอร์เนี่ยไปขูดดู สรุปนี่นะครับมันเป็นกระเบื้องยางเนี่ยพอเมื่อก่อนจะมีการก่อสร้างชั้นล่างพอเดินขึ้นมาชั้นบนนี้นะครับฝุ่นมันเยอะมันก็เลยติดอยู่ตรงตามซอก แต่มันสามารถจะขูดออกได้ ผมก็เลยคิดโปรเจกต์ว่าผมจะทำยังไงจะขูดไอ้ที่ออกให้หมด มันจะได้สวยงามถวายเกียรติพระเจ้าแต่คิวตอนนี้คงไม่มีประโยชน์เพราะว่า ยังมีฝุ่นอยู่นิดหน่อยนะครับขึ้นมาชั้น2อาจจะมันพื้นมันไม่เหมาะกับการเดินใส่รองเท้าเหยียบนะครับถ้าถามว่าใครมันจะไปสนใจเรื่องพวกนี้ ก็ผมใส่ใจไง ผมเป็นศิษยาภิบาลไงแล้วเมื่อวานเนี่ยผมก็ไปเช็ดโคม ไอ้โคมสีขาวอะที่อยู่ชั้น2มันไม่ได้สีขาวมันโดนฝุ่นจับ แล้วมันก็มีสีตกลงมาเพราะไม่เป็นโคมสีดำมันก็โดนไอ้สะเก็ดสีลงมามันก็เลยกลายเป็นแบบ art ขึ้นมา3อัน ทุกคนก็นึกว่าอาจารย์เนี่ยมี art มากเลยอ่ะพีทออกแบบเนี่ยโอ้โหมีโคมไฟสาดสีด้วย art มากๆเลยไม่ใช่หรอครับสีจริงมันโดน ถ้าถามใครจะรู้ก็คนที่อยู่เมสโซไงเมสซอสไงอยู่กลางคริสตจักรรู้ทุกเรื่องหมายว่าไงครับพระเยซูเป็นแบบนี้เหมือนกันในคริสตจักรของเรา ในคริสตจักรเอเฟซัสพระองค์เข้าไปในจุดลึกที่สุดเลยนะครับว่าเป็นยังไงนะครับบุตรมนุษย์อยู่ใจกลางเดินรอบๆดูทุกอย่างรู้แม้กระทั่งตรงนี้รอยดำมาจากอะไรจะแก้ไขยังไงโคมไฟยังไม่ได้เช็ดตรงหน้าเหนือนี่แหวข้างบนมันมีปลั๊กไฟที่ถอดออกมันก็เลยเป็นรูๆอยู่ต้องปะให้มันเรียบร้อยแต่พระองค์ใส่ใจทุกอย่างพระองค์เมซอสพระองค์อยู่ที่ใจกลางจุดสำคัญที่สุดและที่สำคัญนี้นะครับนอกจากนั้นเนี่ยพระคัมภีร์บอกว่าใน2ข้อ2วิวรณ์2:2บอกว่าเรารู้จักแนวการกระทำของเจ้ารู้ความเหนื่อยยากและความอดทนของเจ้าพระคัมภีร์บอกรู้แนวการกระทำในภาษาเดิมใช้คำว่าออยด้า แปลว่าการรับรู้การกระทำด้วยการมองเข้าไปอย่างตั้งใจวิเคราะห์นะครับแล้วก็รับรู้ทุกอย่างที่อยู่ตรงนั้นอย่างพินิจพิเคราะห์ถ้าท่านหน้าเหี่ยวมาโบสถ์เชื่อผมผมเห็นแน่เป็นยังไงบ้าง ดูตอๆนะ นี่ครับหรือว่าท่านหน้าเหี่ยวท่านหายหัวไปนะครับผมก็จะจำได้ว่าทำไมหายหัวไปนะครับเพราะว่าไงเพราะผมพินิจพิจารณาผมนั่งดูรายละเอียดทุกอย่างในคริสตจักรตู้ที่3ข้างหลังเนี่ยที่เป็นตู้สีขาวเนี่ยมันล็อกไม่ได้ ผมพิเคราะห์ทุกอย่างเลยดูทุกอย่างหมายว่าผมดูรายละเอียดผมออยด้า ผมรับรู้ทุกการกระทำใครเดินมานะครับอยู่จังหวะอยู่ตรงหน้าประตูไปเหวี่ยงใส่เด็กไปเหวี่ยงใส่คนอื่นตรงแจกข้าวอะไรนี่ครับผมรับรู้หมดและคำว่าออยด้าแปลว่าเป็นปฐมภูมิก็คือว่าเป็นคนที่รับรู้ด้วยสายตาตัวเอง พระเยซูนะครับเดินรอบอยู่ข้างในและพระองค์สังเกตเองด้วยตาของพระองค์เองและพระองค์บอกว่าเรารู้การกระทำของเจ้าและพระเยซูนะครับพอรู้ในออยด้านะครับในรู้เพอริพาเทโอเมซอสและออยด้านี่นะครับพระองค์รู้เออร์กาท่านด้วยคือการกระทำของท่านทุกๆการกระทำของท่านพระองค์รู้รายละเอียดหมดทุกอย่างและสรุปนะครับพระองค์เนี่ยสรุปเป็นรายงานออกมาทำผลประเมินสิ่งต่างๆนะครับแล้วพระองค์ก็เลยออกมาเป็นคำแนะนำให้คริสตจักรเอเฟซัสบอกว่าพวกเจ้าอดทนและยากลำบากแต่เจ้าหลงลืมความรักดั้งเดิมไปแล้วมันเป็นคำปรึกษาที่ถูกต้องมันเป็นคำปรึกษาที่โป๊ะเชะมันเป็นคำปรึกษาที่สามารถปลดปล่อยท่านให้เป็นไทได้ทำไมอ่ะ ก็เพราะพระเยซูเดินรอบพระองค์อยู่ข้างในพระองค์สังเกตด้วยพระองค์เองและพระองค์เป็นคนตัดสินใจและให้ข้อมูลนี้กับ ท่าน พี่น้องเข้าใจไหมแล้วผ่านใครนะครับแน่นอนพระวิญญาณก็อยู่ในใจท่านมันควรจะสอดคล้องกันทั่วคริสตจักรพระเจ้าก็พูดกับท่านด้วยนะครับแต่สิ่งที่สำคัญเนี่ยแต่ครั้งพระเจ้านะครับก็จะพูดผ่านตอนนี้พระเจ้าให้ข้อความนี้กับยอห์นให้เขียนจดหมายไปถึงผู้นำคริสตจักรเอเฟซัสและคริสตจักรเอเฟซัสก็ไปพูดถึงใครครับสมาชิกถ้าศิษยาภิบาลบอกถ้ามันเลิกออนไลน์แล้วตอนนี้ก็ต้องเลิกเพราะมันจะไม่มีพระพรบ้านอยู่ลาซานี้ต้องกลับใจใหญ่บ้านไกลเขายังมาเลยตอนนี้มันมาโบสถ์ได้แล้วมันควรจะต้องมาเวลานี้ถ้าพระเจ้าบอกว่าให้ไปร่วมกันทำกลุ่มท่านก็ต้องไป ทำไมอะฮะเพราะพระวิญญาณบอกวิธีการที่ถูกต้องแล้วรู้รายละเอียดว่าบางเรื่องเนี่ยมันควรจะแก้ตรงนี้แล้วท่านจะรับพระพรท่านไม่อยากเห็นท่านรับพระพรหรอ ก็อยากได้กันไม่ใช่เหรอพระพรเนี่ยอยากแต่งงานไม่ใช่เหรออยากมีความสามารถที่อยากหายโรคอยากแข็งแรงไม่ใช่ทำไมไม่ทำอ่ะคลิปนี้หัวข้อแรงหนูไม่ฟังหรอกเดี๋ยวอาจารย์คมเอกด่าหนูเอ้า พระเยซูก็ว่าคริสตจักรเอเฟซัสเหมือนกันแต่มันจะจากอะไรมาจากการมองรายละเอียดทุกอย่างดูอย่างรอบคอบแล้วก็รู้ปัญหาของท่านแล้วก็แนะนำคำพูดที่ถูกต้องไง เหมือนพี่โก้มาบอกว่าอยากเห็นพระพรทำไงบอกเรื่องจะผูกพันตัว อย่าเรียกว่าผูกพันตัวเลยไปไหนก็เห็นหน้าไปเชียงใหม่ก็เจอไปที่นี่ก็เจอตลอดทำไมอ่ะโอ้นี่มันอันนี้อย่าเรียกว่าผูกพันตัวผูกพันตัวมากๆพี่น้องเข้าใจไหมแล้วชีวิตเขาก็ดีขึ้นคำแนะนำอะไรที่มันสะกิดใจท่านมันจึ๊กใจท่านนะครับท่านก็ฟังไปสิมันเป็นประโยชน์กับท่านมันไม่ได้เกี่ยวกับผม ผมก็มีหน้าที่อย่างนี้แหละผมก็จะพูดอย่างเงี้ยถ้าไปฟังคำเทศผมในการแรกนะครับผมเป็นอย่างนี้ตั้งแต่การแรกอยู่แล้ว ผมก็เทศอย่างนี้อยู่แล้ว ถามว่าอาจารย์ไม่สนใจใครเหรอกลัวใครไม่รักผมไม่สนพระเยซูรักผมก็พอ แต่ผมรักท่านก็พอ เพื่อนแท้มันไม่อวยกันหรอก น้องว่าจริงไหม และที่ท่านเป็น christian ที่ชีวิตมันห่วยอ่ะ เพราะมันไม่มีใครมาพูดกับท่านไงว่าชีวิตท่านมันห่วย เป็น christian ห่วยๆเข้าใจไหม สิบลดก็ไม่ถวายผูกพันตัวก็ไม่เอา ท่านเป็น christian เกรดล่างเลยอ่ะใช้การไม่ได้แล้วมันจะมีพระพรได้ยังไง มันถามไอ้พวกคลิปประเภทเลย อธิษฐานเรื่องนี้โอ้โหพี่จะตอบว่าฟังกันใหญ่เลยนะ ผมอยากบอกท่านเนี่ยพระเจ้าเนี่ยไม่มีแบบประเภทเซอร์ไพรส์หรอกเชื่อผม พระเจ้าไม่ยอมเลยให้ท่านนะครับประสบความสำเร็จจนกว่าท่านจะพร้อมที่จะรับความสำเร็จได้และไม่ทิ้งพระเจ้าและใครจะเป็นคนอย่างนั้นได้ใครเป็นพ่อเป็นแม่นะครับก็บอกลูกว่าไง อย่าเพิ่งเอาตังค์ไปนะจ๊ะอยู่ดีผมให้ลูกผม 30,000เหรอเจฟฟี่เอา 30,000 พกไปโรงเรียนเพื่อคงไปแจกหมดอ่ะทำไมอ่ะก็เคยมาแล้วโฟร์ไงโฟร์นี่ค่าเสื้อผ้านะ หนูไปจ่ายที่โรงเรียนนะไปเจอข้างหน้าเจอหน้าโรงเรียน แต่ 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 แต่ไอทีมบอลมาครับ จอดข้างหน้า โฟร์เดินมา พี่ครับเอาไอติมครับเพื่อนเชิญเลย ชวนมาทั้งโรงเรียนเลยออกมาหยิบกันใหญ่เลยหยิบหยิบหยิบเท่าไหร่ล่ะครับ แล้วก็เดินไปเรียนเลยให้แบงค์พัน ไม่เอาเงินทอนด้วย แล้วก็สรุปเขาโรงเรียนก็ถามว่ายังไม่จ่ายเกรงใจไม่ยังไม่จ่ายค่าชุดนักเรียนนี่หรอคะ ผมให้เงินลูกไปเลยนะครับ สรุปสืบไปสืบมาคนขายไอติมสัตว์ซื้อเอาเงินมาคืนนี่เงินทอน700กว่าบาท พี่น้องไว้ใจได้มันจะไว้ใจได้ยังไงให้ท่านถือเงินเพราะท่านเชื่อถือไม่ได้อะ อวยพรพระเจ้าเมื่อไหร่ผมจะอวยพรนี่หนูหมดหนี้หมดหนี้ก็ไม่มาโบสถ์เลยดิมันต้องแบบสัตย์ซื่อยังติดหนี้ก็ยังมาโบสถ์ไปเรื่อยๆจนถึงจุดนึงมันถึงจะปลดปล่อยอาจารย์ทำไมไม่พระเจ้าไม่อวยพรหนูเรื่องการเรียน ขนาดการเรียนยังไม่ดียังไม่มาโบสถ์เลย พี่น้องเข้าใจไหม ก็ท่านมันไม่สมควรจะได้รับอ่ะเข้าใจไหมฮะนะครับ พี่น้องพระเยซูไม่เคยเปลี่ยนพี่น้องเอเมนไหมครับวันนี้นะครับ คำปรึกษาที่มาจากพระเจ้านะครับจะช่วยท่านได้จริงๆนะครับและสามารถปลดปล่อยท่านได้จริงๆนะครับพระเจ้าอวยพรนะครับสวัสดีครับ